สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะจีน่าก็จะมาคำท้านะคะ Emoji Squishy Tag นะคะ ตามที่ชื่อ คลิปบอกนะคะจีน่าก็จะมาทำกันนะคะ ก็คือเอ่อกติกาเป็นไงนะคะจีน่าจะให้แนะนำไปดูใน channel นี้เนี่ยนะคะ ก็เขาท้าจีน่ามานะคะ ก็ channel นี้นะคะจีน่าจะลิงก์คลิปไว้ใต้ description นะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปดูกันด้วยนะคะใต้ description box นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลย
นะคะขอบอกกติกาคร่าวๆนะคะ คือเขาจะให้เราเอาอีโมจินะคะทั้ง สามสิบ ตัวนะคะ ก็คือไอตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะ แต่ว่าเออตัวพวกนี้นะคะ นี่ที่เราใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็เขาจะให้เราเอามาแล้วก็ให้ทำแบบมีสกุชชี่คล้ายๆ ก็หยิบมาแล้วก็บีบแล้วก็แบบประมาณนี้บลาบลาแล้วก็ถ้าสกุชชี่ตัวไหนไม่มีนะคะ ก็ให้เอาเอ่อ ลิปสติกนะคะมาทาไว้ที่หน้าของเรา คือมาทาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูคลิปกันเลย
ค่ะนะคะอีโมจิตัวแรกก็คืออีโมจิหน้าขำและมีน้ำตาออกมา ซึ่งไม่มีนะคะจีน่าไม่มีก็เราก็จะอาแฟร์ๆค่ะ เอาลิปสติกทาที่หน้านะคะ โอเคไหมโอเคนะคะ รูปหน้ายิ้มนะคะเป็นหน้ายิ้มมันก็ตามมันบอกมันมันยิ้มแล้วก็ตามเหมือนหลับอะไรแบบนี้ก็จะให้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ นะคะเป็นอีโมจิที่มีเป็นมงกุฎนะคะ ซึ่งไม่มีแล้วก็จะมาทากันนะคะ <laughs> ต่อมานะคะจะเป็นอีโมจิหัวใจนะคะ ก็จะให้เป็นหัวใจดวงนี้ค่ะ หัวใจที่มันมีแบบหลายๆชั้นหน่อยอะเออนั่นถ้าคนละสีเองไม่เป็นไรหรอกเนาะ ต่อมานะคะเป็นอีโมจิรูปกระต่ายนะคะ เนี่ยค่ะ กระต่ายไดโซ ต่อมานะคะไอศครีม ให้เป็นอันนี้เลยค่ะไอศครีมของบัฟนะคะ ต่อมานะคะเป็นหนูแฮมสเตอร์หรือว่าไอหนูแก้วอ้วนๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเสือนะคะ ก็ให้เป็นเสืออีฮิรุเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวใจดวงเล็กๆนะคะสองดวง ที่มีอะไรเชื่อมต่อกันด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเสื้อสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ ถึงจะไม่ใช่สีฟ้าแต่มันก็เป็นเสื้อนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหัวใจดวงใหญ่แล้วก็มีดวงเล็กอีกดวงนึงนะคะก็นั่นไม่มีอีโมจิหรือว่าสกุชี่หัวใจแล้วนะคะก็จะมาเขียนหน้าต่อนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นอีโมจิที่เป็นรูปตาที่เป็นหัวใจนะคะแต่ว่า ไม่มีนะคะ อีโมจิที่เป็นโบนะคะ <gasps> หัก
อยู่ไปก่อน
หักจ้าหักต่อมานะคะจะเป็นอีโมจิที่เป็นหน้าจูบแล้วก็จะมีหัวใจนะคะซึ่งไม่มีอีกแล้วนะคะคราวนี้เราจะเขียนบนหน้าผาก มันหัก มันหักมันหักแล้วโอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปต่อมานะคะนี่ดีใจมากที่มีนะคะก็จะเป็นเอ่อ น้องหมีนะคะซึ่งเรามีเป็นคูมานะคะ นี่คือสภาพหน้าของเรามันมันแย่มากเลยทุกคน สภาพหน้ามันแย่มากตอนนี้นะ ต่อมานะคะเป็นอีโมจิโดนัทนะคะ รักเวอร์ สโลด้วยอ่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอีโมจิสตรอเบอรี่นะคะไม่รู้ว่ามาได้ไงแต่ว่าก็ <laughs> ไม่รู้อีโมจิมันมาได้ไงนะแต่มันเจอก็โอเคได้ไม่ได้ว่าอะไร เป็นอีโมจิที่เป็นขนมปังนะคะก็เราจะใช้เป็นเอ่อ English bread นะคะ
นั่นก็จะเป็นอีโมจิกดไลค์นะคะแล้วก็ไม่มีนะคะก็ โอเคนะอันนี้เขาแล้วกันนะ
จิหน้าที่เป็นแบบหน้ายิ้มแล้วก็แบบลิ้นมันก็แบบ อะไร บอมีนะคะ อีโมจิลูกมืออย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นรูปอีโมจิที่มันปิดตาข้างนั้นก็อัพแต่แล้วก็แบะแต่นึงอ่ะไม่มีนะ อืม <laughs> เหมือนคนป่าเลย ต่อมานะคะเป็นอีโมจิรูปสองนิ้ว like yo yo peace yo yo ไม่มีนะ มันไม่ติดอ่ะ เออติดติดติดโอเคนะเขานะเขานะอีโมจิรูปไอศครีมนะคะก็นี่เลยเป็น The Bear School ค่ะ โอ้นิ้วแบบเละหมดแล้วอะลิปสติกลิปสติกต่อมานะคะ เป็นอีโมจิรูปพีชนะคะ ก็มันจะกลับหัวอย่างนี้ค่ะ อ่ะ อย่างนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นอีโมจิรูปส้มนะคะ ใช้เป็น Hello Kitty in Orange Costume อุ๊ย <laughs> แท็กกระเด็นค่ะเพื่อนทั้งหลายเลย บาร์โค้ดไม่อยู่นะคะ บาร์โค้ดหนีไปแล้ว กลิ่นยังอยู่นะคะ กลิ่นยังหอมเหมือนเดิม ต่อมานะคะ เป็นอีโมจิรูปตานะคะ เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมเออได้ได้อย่างงี้ก็ได้ เออเห็นแล้วนะคะ เป็นอีโมจิแบบดูถูกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เราเจออีโมจิที่ perfect มากนะคะ แต่มันมีแค่ตาเดียว มินเนี่ยนค่ะ ใครที่มีสกุชชี่เป็นหน้าอีโมจินี่ก็โชคดีไปนะคะ นะคะอีโมจิรูปน้องหมาค่ะ
Dale!
เป็นมาบัมโบลินนะคะ สองพันสิบสี่นะคะ สองพันสิบสี่นะคะ เห็นไหมคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นไอหน้าเขินๆไออายนะคะ ก็เรามีเป็นน้องไข่กิโวนะคะ บอเชน แล้วก็แท็กนะคะโอเคนะคะสำหรับทีนี้ก็จบแล้วค่ะ ก็ยังไงฝากไปกดไลค์และไปกด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
My pleasure.